กราบสวัสดีฮะทุกคนทุกท่านนะฮะวันนี้ผมจะพาไปเมืองลับเมืองหนึ่งที่เชียงใหม่นะฮะมันคือที่ไหนเราไปลุ้นกันบ๊ายบายเจอกันนะครับผม
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะฮะเมืองลับที่ผมจะพาทุกคนมานะฮะนั่นก็คือเมืองคอง
มาถึงแล้วนะฮะที่พักของเราบ้านวังริมคลองโฮมสเตย์ ที่ใครๆก็จะต้องมานะครับถ้ามาที่เมืองคองแล้วมันเป็นบ้านที่ผมจอง2 เดือนนะฮะกว่าจะได้ที่ตรงนี้ เดี๋ยวไปดูบ้านหลังของผมกันเนี่ย แล้วตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ที่พักของเราบ้านริมน้ำระเบียงคลอง ซึ่งที่พักตรงนี้นะฮะแล้วก็เป็นบ้านหลังเดียวนะฮะที่อยู่ติดน้ำนะครับเรามาดูข้างในบ้านกันว่ามันเป็นยังไง นี่นะฮะก็เป็นบ้านของเราภายในข้างในก็เข้ามาก็จะเป็นโซนรับแขกครับ นี่ก็จะมีระเบียงให้นั่งห้อยขาถ่ายรูป เก๋ๆนี่ คิดอะไรเพลินๆทำอะไรก็ได้นั่งกดโทรศัพท์ดูน้ำก็ได้ ตกปลาก็ได้แล้วแต่นะครับผมชอบสวยมากเห็นไหม นะครับกับราคา350 บาทต่อคน และที่ก็จะมีพัดลมให้1ตัว น้ำ2ขวดมีกาแฟมีขนมนะครับผม เรามาดูห้องนอนเรากันเนี่ย ห้องนอน ดูห้องนอนครับผม โคตรดี คือนอนได้3คนอะเตียงอะ นอนได้3คนนะครับผม แล้วก็ มีหน้าต่างแบบเผื่อแบบว่า อยากชมนกชมไม้ชมน้ำชมอะไรอะทุกคนลองดูออกไปข้างนอกครับ เป็นไงครับ บรรยากาศ ชิลป่ะ โอ้โหนี่แหละความสุขครับที่หาในเมืองไม่ได้นะฮะหาในกรุงไม่ได้จริงๆครับผมแค่นี้ก็ โอเคแล้วฮะ ไป เรา ไปข้างนอกกันดีกว่า โอ้โห มีเป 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 มีน้ำตก มีบาร์ด้วยนะที่นี่ มีบาร์ ถ้าเราไม่ชอบในห้องเราก็มานอนชิวๆอย่างนี้ก็ได้ฮะ เดี๋ยวต่อจากนี้ไปนะฮะ ผมจะพาทุกคน ไปล่องแก่งกันนะฮะ ที่นี่เขาจะมีกิจกรรมมากมายเลยครับ มีที่พัก แล้วก็มันมีน้ำ พอมีน้ำปุ๊บ มันก็ต้องมีแก่งให้ล่อนนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปล่องแก่งกันครับ แล้วเจอกัน ไป ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้เปลี่ยนชุดเรียบร้อย เตรียมพร้อมไปล่องแพ เดินไปหาน้องครับ ตามผมมาได้เลย มา รถมารับแล้วครับ
สุดท้ายใช่ไหมนี่นะครับล่องแพเมืองคอง 0856252191 มาที่นี่ก็ติดต่อได้เลยเพราะพี่เขามารับถึงที่พัก
เพจ Facebook พี่เขามีไหม
ก็นี่แหละน่าจะตามนี้แหละ
อ๋อโอเค ไปเจอกันครับที่แพ เราจะไป
ไปดิลุยดิ
เรา
อันนี้เราก็จะเดินทางไปประมาณ15 นาทีนะครับ
ครับผม15 นาทีนี่ลงข้างทางเลยครับ
15 นาทีนี้ขึ้นไปนะแต่ตอนลงมา1 ชั่วโมงที่พี่เขาบอกเราเมื่อกี้
ใช่
1 ชั่วโมง
อันนี้สาระนะสาระ
อันนี้สาระเราให้สาระไปเลย การล่องแพนี่ก็ขึ้นอยู่กับกระแสน้ำถ้าหากว่ากระแสน้ำแรงเราก็จะลงมาไวแต่ว่าเขาก็กะไว้1 ชั่วโมงให้เรา
ก็อยู่ในเรท1 ชั่วโมง
อยู่ในเรท1 ชั่วโมงพอดีเลย
ครับผม เราก็หวังว่าที่เราจะไปเจอปลาวาฬปลาโลมาอย่างเงี้ย
ปลาแซลมอน
ปลาแซลมอน
ซื้อวาซาบิไว้เรียบร้อยแล้ว
ถึงแล้วฮะทุกคน
สวัสดีครับ
ลงไปนี่มันจะจมอีกไหมเนี่ย
จม
จมนะครับ
นั่งได้สบายครับ อันนี้นั่งแบบเป็นกลุ่มใครกลุ่มมันใช่ไหมครับอย่างเงี้ย
ครับผม
อ๋อมี2แพเหรอครับ
มีหลายแพอยู่
อ๋อ
มาประมาณกี่ชั่วโมงครับไปถึง
ชั่วโมง
ประมาณช่วงนี้น้ำก็เยอะอยู่ ก็ประมาณชั่วโมงครับถ้าน้ำน้อยประมาณชั่วโมง
มันมีช่วงลึกไหมครับที่แบบว่าลึกเยอะๆเลยมีไหมครับประมาณไหนครับท่วมหัวเลยไหมครับ
ท่วมเลย
โอ้
ท่วมเนี่ย
แต่มองขนาดท่วมนี่จะมีอยู่ ถ้าเกิน2 เมตร3 เมตรไปจะมามี
แซลมอนมีไหมครับแถวนี้แบบมีอ๋อไม่มีเลย
มีแค่ปลาน้ำจืดมีแค่ปลามอนครับ
เออนี่เขามีปลาพื้นเมืองที่นี่เรียกปลาอะไรครับ
อ๋อ
ปลากรมมอน
ที่เรียกไอ้ปลาขาวปลาเหมือนปลาตะเพียนนะ
อ๋อ ใช่ครับตัวเล็กๆครับ
ไอ้ที่ชาวบ้านเขาก็เรียกไอ้ปลาแก้มปลาจาดอะไรนะ ที่มันเหมือนไอ้ปลาตะเพียนอ่ะ
อ๋อ
อ๋อครับมันเอามาทำอะไรเนี่ยครับทอดอย่างเงี้ย
ก็เอามาทอดมาต้มมาแกงกินก็ได้
อ๋อครับผม
มันทำได้ทุกอย่างแต่มันมีก้างเยอะนะ
อืมก็ต้องทอดอย่างเดียวแล้วผมว่า เดี๋ยวเราไปลงแพเอาอันนี้ก็รีบนะรีบรีบรีบ
เอาพอดีว่ารีบนะครับเติมพลังหน่อย
ครับ ลงอันนี้ใช่ไหมครับ
ตอนนี้เราก็ขึ้นแพกันแล้วนะครับ อีกแป๊บหนึ่งเราก็จะลงไปแล้ว
เฮ้ยยัง
ปกติแล้วมีคนบังคับกี่คนครับพี่
ปกติก็1 คนหรือ2นะครับ
อ๋อ1 ถึง 2 คน
แบบว่า ถ้าอยากให้ทุกคนมาเห็นจริงๆนะครับของจริงมันสวย
มันเป็นความรู้สึกที่มันเล่าไม่ได้อะ
ใช่ครับมันสวยกว่ามันสวยกว่าที่แบบถ้าคุณมามองในกล้องหรือในอะไรอะคุณต้องมาสัมผัสเองครับ
มันเป็นแค่ 10% น่ะของสิ่งที่ผมจะสื่อให้พวกคุณรู้ได้อะ
ใช่ดูความสวยทุกคน ความฟิน ผมเจอเพื่อนเพื่อนน้องผมแล้วครับ
ใช่ครับ
วิธีดูควายดูไง
วิธีดูควายเนี่ยก็ดูง่ายๆเลยอย่างตัวเล็กเนี่ยคือควาย
อา อา
แต่ถ้าตัวใหญ่นั่นอะ ควาย โอ้ลุกเลย <laughs> ถามพี่เขามานะครับ
อ่า
ที่มาของชื่อคำว่าเมืองของเนี่ย
อ่า
เมืองคองเนี่ย
เออ
แต่ก่อนมันชื่อว่าเมืองของ
อ่า
ก็คือเป็นเมืองขึ้นของพม่า
อ่า
แล้วพม่าเอาทรัพย์สมบัติเอาของทุกอย่างมาเก็บไว้ที่นี่
อ่า
ก็เลยตั้งชื่อว่าเมืองของแต่สำเนียงผิดเพี้ยนไปการเวลาผิดเพี้ยนไปก็คือกลายเป็นเมืองคอง
อ๋อ อ่าไม่ได้เกี่ยวกับลำน้ำไม่ได้เกี่ยวกับคลองอะ
ไม่ได้เกี่ยวกับชนเผ่าไม่ได้เกี่ยวกับอะไรสักอย่างเลยก็คือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของบ้านเรานี่แหละ
ก็ถึงว่าอยู่
ที่มาของบ้านเรา
พูดสาระนะนี่
เพราะว่าบ้านเราอ่ะที่เนี่ยเขาติดกับชายแดนเนาะ ติดกับชายแดนเพราะว่าเลยจุดนี้ไปก็จะเป็นชายแดนละ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ประมาณนี้แหละ ครับ
very good ครับคุณมีสาระมาก
ถ้าสาระก็ต้องมาดูผม ถ้าไร้สาระก็ไปดูพี่เอิร์ธ
<laughs>
เฮ้ยสบาย เอาแล้วเอิร์ธเอาแล้วมึงคิดยังไงกับข้างหน้ามึงก็จ้วงดิ
พี่ว่าพี่ดีกว่า
มึงจ้วงดิ
พี่ปะ
น้ำมันแรงเดี๋ยวจะตกน้ำ
ไม่อยากจะทำ
สบาย มันไม่ได้ปวดแค่แขนนะมันปวดน่องด้วยนะ
เออขามันต้องเอาขาย้ำไว้
มันต้องเอาขาแบบจ้ำลงพื้นอ่ะกดพื้นอ่ะ
ใช่ นี่มีเซเว่นกลางน้ำด้วยนะ
จริงเหรอ
เออจริงดิพี่ก็บอกเมื่อกี้อะ
โอ้กูกะจะมาเปิดก่อนไอ้โดนตัดหน้านะเนี่ย
<laughs> โอ้โหเซเว่นกลางน้ำนี่ต้อง
พอมีเบียร์ปุ๊บทุกอย่างมันก็คลิก
งึงงักงักมันเป็นงึงงึงงักงัก
ดิวนแล้ว
พี่เขาจอดพี่เขาจอ
อ๋อ
ดซื้อเบียร์ดิ รออะไรอ่ะ
เย็ดแค่
จอดแวะเซเว่นก่อน
นี่เรากำลังจอดแวะเซเว่นนะครับทุกคน
อ่ะ ตอนนี้เราจอดแล้วเราจอด
ตอนนี้เราจอดนะเพราะว่า
ทำไมจอดทำไม
เครื่องดื่มเราหมด <laughs> แวะเซเว่นแป๊บหนึ่งพอดีพี่เขาบอกว่าสามารถโทรสั่งได้แต่ว่าเราก็จะโทรสั่งก่อนเพราะว่าพอไปถึงจุดนัดพบอะเราก็จะได้แวะเอาของนะครับก็คือเครื่องดื่มมาแหละแล้วก็ตอนนี้พี่เขาก็กำลังสั่งอยู่นะครับ
เฮ้ยยัง
เซเว่นกลางน้ำ
จะถึงแค่
เซเว่นกลางน้ำทุกคนดูดิ
ทุกคนดูทุกคน
จะได้เบียร์ป่ะ
มีแต่ป่าแต่ สั่งเซเว่นได้
ใช่ แต่ว่าตอนนี้กูขอไปยิงกระต่ายก่อน
เอาถาดเดียว เอาถาดเดียวก่อน
มาส่งทุก
ไอ้พวกนี้ชอบล่าสัตว์เห็นไหมจอดไม่ได้พามาล่าสัตว์ เจอกระต่ายหรือเจออะไรยัง
ยัง
อันนี้ก๊อกน้ำหรืออะไรครับเนี่ย
มึงจะถ่ายหาพ่อ มึงก็หาคอนเทนต์เก่งเนาะ
นี่แหละโหระหว่างกลางระหว่างเธอ
น้ำลึกไหมครับพี่
ไม่ค่อยลึกครับผม
ประมาณไหนพี่
ไหนผมวัดหน่อย
โอ้ไม่ลึกไอ้เหี้ยน่าเล่นเล่นได้เนี่ย
ไหน มันไม่ลึกหรอกมึงจะลง
พอใจแล้ว
ลึกป่ะเฮ้ย
เฮ้ยแต่ว่า
โอ้โหพอด
ไอ้กว่าเดิม
เหี้ย ค่าแพ700พอร์ตกู1,500
โอ้สบาย
โอ้
เตี่ย
มันไม่ได้ดูดพวกนี้ ลืม
คิดเองลืมเองครับ
มันลืม
ไป
โอเคปะ อ๋อตอนนี้เราก็ช่วยเขาดิ กูถือกล้องอยู่
นี่ไงนี่ไง
ตอนนี้เรามาถึงเซเว่น
ตอนนี้เรามาถึงเซเว่นแล้วนะครับเรากำลังรอเครื่องดื่ม
นี่เรามาถึงเซเว่นกันแล้วทุกคน
ใช่แล้วเราก็จะจอดข้างทางกันก่อนนะครับ
นี่ ฮะ นี่เซเว่นของเรา อาจจะดูไม่มีอะไรอันนี้เขาเรียกว่ามันหลอกมันหลอก
มันอาจจะดูไม่มีอะไรนะเว้ย
มันหลอก ใช่มันก็ไม่มีอะไรเลย
อะไรอยู่แล้วเนี่ย
เราสั่งอะไรไปนะเราสั่งอะไร
เราสั่งเครื่องดื่มไปครับ
เครื่องดื่มคือชูกำลัง
ใช่เครื่องดื่มชูกำลังพอดีว่าพี่ที่พายแพเราอ่ะต้องเติมน้ำมันนะครับแล้วเราก็ต้องเติมน้ำมันด้วยเพื่อ
ในการล่องแพ
energy นะครับเพื่อให้ user ได้เอ้ยเพื่อ user
หยุดเสื้ออะไร
ไอ้เหี้ย
มึงก็เอาบีโก้มาอีกแล้ว
จบมาจบมาจบ
นี่น้องผมนี่มันรักนะบีโก้เนี่ยมันอยู่ในสมองแม่งตลอดเวลาเลยนะ
ใช่ละเมอก็เป็นบิโก้ตอนเกิดมาเด็กคนอื่นร้องอู้แง่แง่ผมร้องบิโก้บิโก้
พูดอะ ถ้าอยู่ในบีโก้เนี่ยชื่อน้องคนหนึ่งที่แบบต้องคิดถึงเลยคิดถึงเลย
ฮะ
คิดถึงเลยมีใครอะ
ฮะ
นี่
ใครวะไอ้สัส พ่อ
แต่มันเลือกไม่ได้น้องผมอะ หลายคน
ฮะ ไอ้มึง
น้องกอน้องกอ
นี่เป็นอันนี้เป็นอะไรครับพี่ครับนี่คืออะไร
เซเว่นไง
อันนี้เป็นที่ขึ้นแพเจ้าหนึ่งครับ
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูว่า
เออ
แกร็บฟู้ดจะมาส่งได้ป่ะเนี่ย
ใช่เดี๋ยวกูจะโดดให้มึงดูก่อน
ยังไม่กลัวกลัวหิน ไป
มึงดูนะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไม่ลึกเลยแค่เนี้ย ไม่ลึกเลยเอาแล้วไม่โดดละไอ้
นี่ กูจะโดดให้มึงดูการโดดเนี่ยมันต้องแบบมีสไตล์
จะรอดไหมเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย
การโดดเนี่ยมันต้องแบบมีสไตล์
ไอ้เหี้ย
ไอ้เต็มหลัง
ไอ้โคตรโง่ โอ้น้ำโคตรตื้น มึงดูพี่เขาหัวเราะจนหน้าแดงเลย
ตอนแรกกูตัดสินใจว่าจะเอาหน้าหรือจะเอาหลัง กูไม่เอาหน้าลงปักตรงนี้เลยเนี่ย ไม่เป็นไรถือว่าคอนเทนต์
คือก่อนหน้านี้ที่เราดูข้อมูลมาเบื้องต้นอ่ะจะมีทอดแห่ด้วยแต่ว่าช่วงนี้ก็
ก็ทอดได้อยู่
ทอดได้อยู่แต่ว่าปลา
น่าจะเป็นพี่นั่นแหละที่ไป
อ๋อ
มีทอดแหมีหลามปลา
มันจะมีกิจกรรมคือไม่ใช่ว่าคุณมาล่องแพแล้วมันจบที่ล่องแพนะครับมันจะมีกิจกรรม
หลายอย่างเลย
ทอดแห แวะข้างทางอะไรเงี้ยแวะได้
เก็บผักมันมีผักอันนี้เขาผักอะไรที่มันอยู่ขึ้นอยู่ก็ตามน้ำอ่ะ
ผักกูด
ผักกูดผัก
ผักกูด ที่นี่เขามีเก็บไหม
มันจะอยู่ในลำห้วยครับ
อ๋อครับผม
คือคนปกติเขาจะล่องกันประมาณ1 ชั่วโมง
แต่เราอ่ะ
เลทสุดเราประมาณ3 ชั่วโมง แต่เมื่อกี้ที่ช็อตมึงลงนะคือเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะ
ไม่ได้เตรียม ดีนั่นแหละโดนหินทรายกูไม่โดนก้อนนี้เนี่ย
กระโดดไปได้ไงวะ
โอ้โหมันตื้นคือมัน
มันตื้น
ลงกุ้งแล้วมันลงดินเลยนะ
ใช่มันลงถึงพื้นเลย
A few moments later.
โอ้เซเว่นมาแล้วครับผม ขาดที่สี่ป๋อง
ได้
เอ้าเจอกันอีกแล้วพี่ ครับผมเอาน้ำแข็งมาส่งครับอ๋ออันนี้เซเว่นนะ
อุ้ยรถมันแรง
ของจริงเครื่องเสียง
นะครับตอนนี้เราของก็มาถึงแล้วนะครับ
เอาไปให้พี่ก็ 2 ป๋องเลยครับ2 ป๋องไป
ทีนี้สักแป๊บหนึ่งไหมหรือว่าจะรอดไปเลย
ไปเลยก็ได้ครับพี่ สวัสดีเมืองคอง
ดูมันอยากเล่นน้ำลึกผมไม่เล่นละไม่ไหว
เราก็ต้อง
โชว์สปิริต
ไปหานางเงือกว่า
ไปเราจะถึงจุดมุ่งหมายแล้ว
เราจะถึงแล้วอ่ะ สนุก
ถึงแล้วฮะผมทุกคน จุดมุ่งหมาย1 ชั่วโมงครึ่งฮะ
สนุกมากครับแต่ว่า
แต่ว่า
ไวไปหน่อย จริงๆอ่ะระยะเวลาชั่วโมงครึ่งเนี่ยถือว่าไวมากเลยนะ
เอา
สำหรับพวกผมนะ
มึงเมาไง
ตอนนี้เราล่องแพกันเสร็จแล้วแล้วเราก็กำลังจะกลับที่พักซึ่งตอนนี้เราก็มีนัดกับพี่เขากินเหล้าขาวต่อ
ใช่
มันก็ต้องสุดป่ะ
A few moments later.
ถ้าไม่กินอันเนี้ยมาไม่ถึงเมืองคอง
มาไม่ถึง
ถ้าติดสเต็มก็กดจิ๊บไปจิ๊บเหมือนกันนะคนน้อยเลย
ปั๊บ แต่กูว่ากินง่าย
หน้าหนาว
มึงกินค่ะพ่นไฟได้ปะ
เออใส่ไฟขึ้นนะ เฮ้ย เนี่ยอควาแมนของเมืองคอง มันก็ต้องสูตรแบบนี้แหละ
ของจริงมันของจริงของจริง
ยอดอะไร เดี๋ยวดิ เอ้ย
เจี๊ยบหน้าบ้านร้านดีกว่า
ไม่ไหวแล้วเนี่ย โดนต้อนรับหนัก ก็สำหรับคืนนี้สนุกมากนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่า สบาย
จุ่มนุ้ยอะไปล้มด้วยกัน ไป กว้างเลยโอเค เก่งมากลูกไป มาโอ้เนินดอยนะลูก ลูกหลักเนี่ย เมาเว้ย เมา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 เย่เย่ กุ๊กกู
ฝากไลค์ฝากกดแชร์PadKhwa Channel นะครับ แล้วอย่าได้เจอกับอควาแมนเมืองคอง